ปัจจุบันในประเทศไทยมีการให้บริการวิทยุกระจายเสียงในระบบ AM และ FM ซึ่งเป็นการออกอากาศในระบบอนาล็อกโดยมีผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่และประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงรวมจำนวน457คลื่นและยังมีผู้ทดลองออกอากาศวิทยุกระจายเสียงในระบบ FM อีกจำนวนกว่า3,900ราย ทำให้มีการใช้งานคลื่นความถี่วิทยุในระบบ FM อย่างหนาแน่นจึงมีแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้คือการส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงแบบดิจิทัลโดยระบบ DAB+ ซึ่ง DAB+ เป็นเทคโนโลยีการส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงในระบบดิจิทัลที่สามารถส่งได้ทั้งเสียงและข้อมูลในคราวเดียวกันโดยมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้คลื่นความถี่ที่ดีและสามารถรองรับจำนวนสถานีได้ดีกว่าระบบอนาล็อกลดปัญหาสัญญาณรบกวน ทำให้รับฟังเสียงที่มีคุณภาพได้ชัดเจนกว่าเดิมอีกทั้งยังสามารถส่งสัญญาณข้อมูลอื่นๆนอกจากเสียงได้ในเวลาเดียวกันเช่นข้อความตัวอักษรหรือภาพโดยความสามารถเหล่านี้จึงนำไปสู่การประยุกต์ให้บริการในรูปแบบต่างๆเช่นระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติระบบแสดงผลการจราจรระบบแสดงภาพเพื่อประชาสัมพันธ์หรือโฆษณาเป็นต้นโดยระบบ d a p เป็นมาตรฐานที่มีการใช้งานในหลากหลายประเทศทั่วโลกเช่นอังกฤษออสเตรเลียเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนฝรั่งเศสสเปนเกาหลีใต้และมาเลเซียเป็นต้นโดยเทคโนโลยีในระบบดิจิทัลทำให้กระบวนการทำงานตั้งแต่การผลิตรายการสามารถทำได้ทั้งในสตูดิโอที่เป็นมาตรฐานหรือสตูดิโอในบ้านเพียงมีเครื่องเข้ารหัส encoder ส่งสัญญาณข้อมูลดิจิทัลไปที่ระบบโครงข่ายอวอากาศซึ่งสามารถเช่าใช้จากผู้ให้บริการโครงข่ายได้โดยโครงข่ายการอออากาศจะสามารถเลือกระดับการกระจายเสียงอออากาศได้ไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศระดับภูมิภาคหรือระดับจังหวัดเช่นการอออากาศที่จังหวัดเชียงใหม่การอออากาศบริเวณภาคเหนือตอนบนหรือการอออากาศทั่วประเทศโดยสถานที่ผลิตรายการไม่จําเป็นต้องอยู่ในพื้นที่นั้นๆ โดยผู้ฟังที่ใช้วิทยุระบบดิจิทัลจะสามารถรับเสียงที่มีคุณภาพสูงชัดเจนไม่มีสัญญาณแทรกซอนและในเครื่องรับประเภทที่มีจอแสดงผลยังสามารถแสดงข้อความภาพรายละเอียดโปรแกรมที่รับฟังภาพปกอัลบั้มเพลงนักร้องและเนื้อเพลงได้อีกทั้งยังสามารถแสดงข้อมูลอื่นนอกจากเสียงในลักษณะบริการข้อมูลได้เช่นแสดงสภาพอากาศแสดงภาพโฆษณาสินค้าหรือบริการต่างๆได้ หากเกิดภัยพิบัติวิทยุระบบดิจิทัลยังสามารถแทรกสัญญาณเตือนภยัยผ่านเครื่องรับวิทยุระบบดิจิทัลในเครือข่ายที่มีในบริเวณนั้นๆได้เช่นหากมีสัญญาณการเกิดคลื่นสึนามิวิทยุจะสามารถแทรกการแจ้งเตือนด้วยเสียงตัวอักษรวิ่งร่วมทางภาพเช่นการแสดงภาพประกอบเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางภัยพิบัติวิธีการหนีจากภัยพิบัติและข้อมูลอื่นๆได้เป็นตน้น